สวัสดีครับ ออกรถแบบไม่เห็นรถนะครับ วันนี้เรามีการส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้ก็พี่เซลล์ของเรานะครับ ก็คือพี่ฟ้านะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมเคสนี้ไปส่งที่ไหนครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ไปส่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพอรู้
ใช่
แบบว่ากิโลไหมว่าไป
ประมาณ850โล
850 กิโลนะครับก็เคสนี้นะครับเป็น
ใช่
ดูรถจากที่ไหนครับ
ดูรถจากเพจค่ะ
เพจ
ทำมาจากเพจ Mario Motor รถสวยลำดับที่1นะคะ
พอดูมาจากเพจปุ๊บส่งรูปภาพให้ลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ส่งภาพให้ลูกค้าดูแล้วก็คุยกันก็วิดีโอคอลให้ลูกค้าดูนะคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฟ้าอยู่ที่ตลาดจันดีนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชเรามาส่งมอบรถเป็นนิสสันอเมร่าปี 2018 นะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นพี่ออนซึ่ง ทำธุรกิจอยู่ที่นี่นะคะ บอกเลยว่าพี่ออนยังไม่เคยเห็นรถคันนี้เพิ่งจะเห็นวันนี้วันแรกนะคะ ไปทำความรู้จักกับพี่ออนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออนค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เล่นมาทางไหนบ้างนะเรา
ได้
พี่ออนรู้จักมาริโอ้มอเตอร์มาจากทางไหนอะคะ
ทางเพจค่ะ
ทางเพจนะคะ
ค่ะ
เราที่นี่ได้เห็นรถคันนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยเห็นค่ะ
ไม่เคยเห็นรถคันนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยเห็นค่ะเห็นในทางในเพจค่ะ
เห็นในเพจ
ในรูป
อะไรทำให้พี่ออนตัดสินใจที่จะซื้อรถกับมาริโอมอเตอร์คะ
ก็เห็นแล้วก็สวยค่ะไม่น้อย
ค่ะ
สวยแล้วดูปีใหม่ด้วยแล้วไว้ใจในเซลล์ด้วย
ปีใหม่ด้วย
dealer ด้วยค่ะ
ไว้ใจในเซลล์และ dealer นะคะ
เออ แล้วก็เพจมาริโอด้วยค่ะ
ทำได้จริงไม่ยุ่งยากพี่ออนอยู่ที่นี่เซ็นไฟแนนซ์ที่ไหน
ที่นี่เลยค่ะจันดีเลยค่ะถึงที่เลยค่ะ
อยู่ที่ ค่ะรับรถที่ไหน
จันดีเลยค่ะถึงที่เลยค่ะ
จันดีเลยค่ะรถอยู่กรุงเทพแต่ว่า
มาจันดีเลยค่ะ
มาจันดีเลยค่ะประทับใจไหมพี่
ประทับใจค่ะ โอเค
<laughs> ฝากถึงเพื่อนๆหน่อย
ถ้าใครสนใจรถก็ติดต่อติดตามทางเพจมาริโอได้นะคะบริการถึงที่บริการทุกระดับประทับใจจริงๆค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากพี่ออนจ๋าขอบพระคุณค่ะขอให้เฮงๆรวยๆแล้วรอบนี้ได้รับลอตเตอรี่ไปด้วยนะคะก็ขอ
ดีค่ะ จ้ะ สองใบ
2 ใบขอให้รวยๆเฮงๆนะ
เออเฮงเฮง
แล้วก็รถคันนี้ลืมบอกไปเรามีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้สำหรับพี่ออนเป็นพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นสบายใจได้มีการดูแลบริการฉุกเฉินให้ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเพราะฉะนั้นพี่ออนสบายใจหายห่วงมีอะไรมี call center คุยกับพี่ออนตลอด 24 ชั่วโมงโอเคนะคะก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ